เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ประชาชนยังจะเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร หลังจากหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับหลายคนก็นำของติดไม้ติดมือจากบ้าน กลับเข้ามากรุงเทพด้วยนะครับหวังที่จะลดรายจ่ายโดยส่วนใหญ่จะเริ่มทำงานกันในวันนี้เป็นวันแรกของปีแต่ว่าประชาชนบางส่วนนะครับก็ยังกังวลว่ากรุงเทพมหานครอาจจะมีความวุ่นวายเนื่องจากปัญหาทางการเมืองชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณอาคิระกิตธนโสภา
สถานีขนส่งหมอชิตยังคราคร่ำไปด้วยพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับจากภูมิลำเนาสู่กรุงเทพมหานคร หลายคนกังวลว่าหลังปีใหม่นี้กรุงเทพมหานครจะตกอยู่ในความวุ่นวาย หากเริ่มการทำงานแล้วอาจจะเดินทางลำบาก เนื่องจากปัญหาทางการเมืองที่ยังไม่ยุติ
ก็เตรียมใจไว้บ้างค่ะว่าคงจะแบบใช้ชีวิตลำบากขึ้น
อืมแล้วเราได้วางแผนอะไรเผื่อไว้หรือเปล่า
ค่ะ ก็ เรื่องการเดินทางก็คงต้อง เพราะเขาจะปิดกรุงเทพใช่ไหมคะก็คงต้องวางแผนออกออกจากบ้านเช้าๆ
หลายคนจึงหลีกเลี่ยงที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครชั้นในเพื่อไปทำธุระหรือกิจกรรม เพราะไม่อยากเผชิญปัญหาจราจรติดขัดจากผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมือง โดยเลือกใช้ชีวิตอยู่รอบนอกเขตปริมณฑลแทน
ก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรแต่ก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเข้าในเมืองแล้วกลัว <laughs> นิดนึงก็อยู่แถวแถวที่ที่ทำงานเลยทีเดียวเลย
อยู่อยู่แถวไหนครับผมที่ทำงาน
อ่าอยู่สมุทรปราการ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
พี่น้องประชาชนที่กลับจากภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าค่าครองชีพในเมืองหลวงในปัจจุบันนี้สูงขึ้นมาก จึงต้องนำผลผลิตทางการเกษตรจากบ้านเกิด เช่นข้าวสารและของแห้งต่างๆมากักตุนไว้เพื่อลดค่าใช้จ่าย
อะไรติดไม้ติด
ข้าวสารของของของกินนะครับ
อ๋อมีอะไรบ้าง
พวกอาหารการกิน
อ๋อ
ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้ช่วยประหยัดไปได้เยอะไหมพี่
ได้ประมาณสามเดือนได้มั้งครับข้าวสารกระสอบหนึ่งปีใหม่แล้วก็ประหยัดประหยัด safety หน่อยเพราะช่วงนี้การเมืองก็ไม่ค่อยแน่นอน
อืม
ใช่ปะล่ะบ้านเมืองของเราก็ วุ่นวาย
อืม
ดูข่าวม็อบเมื่อ เราก็ไม่อยากให้มีปัญหาอยากให้คนไทยรักกันมากๆ
ปีใหม่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ หลายคนจึงอยากให้ใช้โอกาสนี้ตั้งต้นประเทศไทยใหม่ ความสงบสามัคคีจะได้กลับคืนสู่สังคมไทยอีกครั้ง อาขีระกิตนะโสภา NBT News Focus